เอาสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง ช่องของบ่าวหนังเค็มวันนี้ พาเดี๋ยวมาหา เพเขางานอปพลได้ ติดตามไปน้ำเดียว แล้วเขาไปเอาเขานั้นอยู่เดียวเด้อ ไปหลายเฮือนหลายหลังนี่คือบ้านผู้ค้าเด้อที่ นี่บ้านให้น้อยหมู่16นั่น พาเดี๋ยวมาแพ้เขา แพ้เขาแพ้น้ำหมากับเฮานำ ก็หมดสันแหล้วพาผัดนั่งอยู่รถไป มื้อนี้มาเพเขาก็มาทางพีก็มาพอปั๊บ ทางพีเขากำลัง ยกเฮินยกซ่านเด้มื้อนี้มื้อสันวันดีพร้อม ก็หมดสันแล้วมื้อนี้ของเขาลูกชายลุงพมมาเพิ่น บ่ยัดเพิ่น ยกเฮินยกซ่านมื้อนี้ เอาคำคูณนำเดียว เอาเขาก็ได้ไป เขา13 14ชอบเพิ่นละ ยังเหลืออีกชุดหนึงยังไม่ได้มาโฮมเดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างหน้านำเดียวเพิ่นละ แผ่ข้าวมื้อนี้ก็ได้ 14-15 สอบ ก็ถือว่าโอเค นี่ก็มาฮอด อปพร ชุดที่ 2 กลุ่มที่ 2 ของบ้านไฮ่น้อยหมู่ 16 มาแผ่ข้าวมื้อนี้ก็ได้มาฮอดนี่ละ อะไรดิ จากนั้นกับวันนี้งานวันเด็กเสร็จสิ้นก็พอดีเป็นวันดีวันมงคลเด้ งานบุญประทายข้าวเปลือก อปพร เพิ่นก็ได้ขอกำลัง อปพร มาเก็บเต็นท์เก็บของหลังจากงานวันเด็กเสร็จ ก็ขอบคุณขอบคุณ อปพร ทุกท่าน ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน มาเก็บเต็นท์เก็บของช่วยงานวันนี้ หลังจากนี้ก็
สาธุ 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 อนุโมทามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
โต
เทกาเมจารูเปกิริสิการะธราวิหเม ยักขะกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนินทวา
จองมาได้
สาระโวเม
ยังอยู่อีกหม้อหนึ่งจองอะไรจองเถอะ
จองเอาหมดเอาหมดเลยได้นะ
ตังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตั้งเลย ต้องกล้าคนนั้น